สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์ธีรพลนะครับหลังจากที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทะยานไปถึงตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทย คนไทยก็ถามว่าเอาแล้วคนไทยได้อะไรนอกจากความดีใจสะใจแล้วก็ภูมิใจฟังให้ดีครับสำหรับน้องๆที่อายุไม่เกิน 15 คุณมีโอกาสลุ้นได้เงินและโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณซึ่งเป็นมูลค่ามากกว่า 15 ล้านบาท King Power เขา จัดไป ก่อนจะไปข่าวดีไทยครับมาฉลองชัยที่อังกฤษกันก่อนแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ขย้ำคู่แข่งคว้าชัยนัดแรกเรียบร้อยครับหลังจากเปิด King Power Stadium กระหน่ำ2จากเจมี่วาร์ดี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษและเวสมอร์แกนกองหลังกัปตันทีมชนะสวอนซี 2-1 ผ่านไป 3 นัดเลสเตอร์ขึ้นมาอยู่อันดับ 9 เรียบร้อยส่วนน้องๆเด็กไทยที่ฝันไกลอยากไปเลสเตอร์ครับล่าสุดทาง King Power ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับเพื่อชิงถ้วยรางวัล King Power's Cup พร้อมเงินรางวัลรวม 3 ล้านบาท และที่สำคัญครับ 9 นักเตะที่เก่งที่สุดนะครับจะมีโอกาสบินไปสัมผัสประสบการณ์การฝึกฟุตบอลที่ Leicester City Academy ถึงประเทศอังกฤษรายละเอียดที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจัดไปใน facebook.com King Power Cup